บินโดรนโดรนของบ่าวเพชรนะครับ โอ้โห โดรนมุมสูง โอ้โห
อะไรล่ะ
บินโดรนไง
โดนบ้าอะไรกันอย่างนั้นเย้
เอาอุ้มอุ้มลูกอุ้มลูกด้วย
เฮ้
เออ
มานี่มานี่มานี่ มานี่ มามีแม่อุ้ม
พี่น้อง อันนี้คือ
โดน
<laughs> โดรนของบ่าวเพชรนะครับ
โดน โดนบ้าอะไรอย่างนั้น
อืม โดรน
เอาหนึ่งเอานี่หันมา
สามร้อยหกสิบองศา
หันมาเร็วๆ เออเอาทักทายเร็ว
เอ
ยกมือยกมือยกมือขึ้น
อ
ยกเออยกมือ
นกมา เอาเดินกลับบ้านนี่พอแล้วไป
เอา มันหนักเกินมานาน
ไปไปไป
ฮัลโหลฮัลโหล everyone
ไปกลับพี่น้อง เมีย ไปเมียฮะนี่ <laughs> ไปเมียพี่น้อง กันสั้นขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ ฝูงนกฝูงนก ฝูงนกพี่น้อง โอ้ภูเขาพี่น้องเลย โอ้โหลูกไข่ก็ได้ แม่มึงกันนี่ ทางโน้นก็ภูมิโอ้ <laughs> ไปไปไป โอ้โหวันนี้บินโดรนด้วยนะครับ มุมสูง <laughs> บินโดรนโดรนของบ่าวเพชรนะครับ โอ้ โดรนมุมสูง โอ้โห สบายดีพี่น้องครับ
เอาปัน ปันแม่พาไป พาน้องมนาพาน้องมนาทำกิจกรรมรถยางแบนไหม
ปะ <laughs> บ่ได้ขี่โดนหลายดี
ลมมันออกต้องเอาไปสูบก่อน
เออ
เอาจับดีๆยางมันแบนมันเอาไปยากถีบเอาไปสิลูก
อืม
ตัวนี้มันคือมาตอมมานา
สวัสดีครับเดี๋ยว ไอ้มันขาด ต้อง
ทำท่าหักลูกว่าสั่นพี่น้อง หมาสีแหม่มทำท่าเป็นโคตรแม่
อืม ไป
คนแพงลูกทำท่าเป็นบ่พี่น้อง
ทีบลูกทีบ
แสดงว่ามึงแพงลูกมึงมึงก็ทำท่าอีสันดานหมา
เออ แม่ไปจับกล้องน้ำมา ไป
ไปได้อีสันดานหมาอยู่
ทีบทีบทีบ
อีจุ้ยพี่น้อง ทำท่าแพงลูกทำท่าหักลูกว่าสั่นพี่น้องแสดงว่าอีห่าเนี่ยมันก็ทำท่าตัวเนาะมันแพงลูกมันเนาะ มันหักลูกมันมันทำท่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ มันว่าข่อยนะทำท่าแพงมานาทำท่าหักอีลิงกังมันว่าอะไร ก็สายเลือดกูนำแบนกูก็ได้เนาะบ่ให้กูหักได้แนวใด ว่ามาได้มามา กูสิด่ามึงแม่มึงหอดมือมึงตายผู้อีเหี้ยเอ้ย เอออยู่เสือนลมมันคืออันนั้น
ทีบลูกทีบ
ลมมันคือเหี่ยไอ้เพชรมันถีบมาไปแล้วลมมันเหี่ย
อืมอยากสอนให้เพิ่นหัดขี่หรอกเอา
อืม
ไม่ขี่ไป
ยันไปลูกยันไป ยันไปแล้วก็ไม่ต้องมาเว้าให้ลูกกูเด้อว่าลูกกูปั่นจักรยานบ่เป็นแต่กูก็บ่เป็นคือกัน
ยัน ยันลูก ยันลูกยันยัน
กูเป็นอายุสิบเอ็ดปีกูขี่จักรยานเป็นนะ
ยันยัน นี่ถีบไปเลย ถีบไปเลย
โอ้กูก็บ่เคยมีเนาะ
เออถีบไป
คือลูกกูเนี่ยมีกูก็บ่ได้หัดให้กูบ่ได้มีเวลา
ไม่ต้องถีบกลับหลัง ถีบไปข้างหน้าเออ
ขี่ไปลูก
เออ เออเห็นไหม เออยันไป ยันไป
ยันมามันมันไม่มีลมไงมันเลยไม่ไปมันฝืด
เออ
ยันลูกยันมา
ยัน
ยันมาค่ะเก่งจังเลย อืมกูแพงลูกกูสุดหัวใจมึงสิมาว่ากูทำท่าแพงลูก เออไอเพชรคอยถามเจ้าเนี่ย เจ้าทำท่าแพงลูกบ่ โอ้ยรถของคือยางแบนบ่ ก็ต้องเอาไปเติมลมเอาขึ้น นวลขึ้น
บรรยากาศยามแลงนี่เนาะหนาเฮียน
เอาขาแม่ใหญ่ๆเอา อีหล่า
บ่ความหมายแม่ต้องหัดให้เขาถีบนะให้มันรู้จักถีบเป็น
ไม่
<laughs>
อืมนั่นแหละขึ้นเลยมานานอ่ะ นี่นะเห็นไหมแอนนาเนี่ยเอาแอนนานั่งก็ได้อ่ะ
อืม
แอนนานั่งกับเพื่อน
พ่อถีบให้ดูดูนะ นี่พ่อถีบให้ดู
ไม่ได้นะอย่านั่งนะเดี๋ยวมันแบน
นี่พ่อจะลองทำท่าถีบให้ดูนี่มานาต้องทำแบบนี้ดูลูก นี่ มานาทำแบบนี้ดู
มันเดี๋ยวมันหักนะพ่อ
ไหนดู เออเนี่ย
เออเอา ออกกำลังกาย อืม
มันเป็นนี่เนาะ ล่มกับเบน เป้าออกไปเล่นนทางคุณป้าพ่อว่า
บ่รถ
บ่รถจังไหนมันสี มันสีแลนดีกว่านี่นะ เออ มันเป็นคอนกรีตนะ
บ่เขายังว่ายันรถยันงัวยันกล้วยบักแดงหน่อยมันสิออกไปน้ำอีก คนแลนหึนหันหึนหันบักกันก็สลอบัดนี้
เออ
เออ ยุงกัดขา
ยุ่งกัด
บ่มึงให้เกาค่ะ
บรรยากาศพี่น้องมึงก้อนเมฆก้อนนั้นงามเงิน ขาวขาว
เออล้อมันแบบบ่ทั้งสองล้อได้เห็นไหม
แดงน้อยก็เล่น แยกหมดทั้งสองหลอก
เออมันลมมันบ่มีเนาะ
อืม
เอาไว้แต่ในห้องไรพี่น้อง
เนี่ยนั่งนั้นเจ้าน้อยก็เป็นเพื่อนบ้านกันเลยพี่น้อง มันกำลังเฮ็ดไก่ที่แล้วแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาทีบทีบ
ถีบไม่ได้ล้อมันน่ะนั่นมันเลยถีบไปไหม
อ๋อ
มันบ่มีลม มันสิห้างลูกมันบ่มีลม
ยู่เอาสั่นเพิ่นอยากให้แต่พ่อแต่แม่ขี่
ตุ๊กตาแม่ขอ
<laughs> วิ่ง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  <laughs>
เอามาเต้นชอบปะลุงรู้ เต้นชอบปะลุงเห็นอะไร หืมเห็นอะไรของมันนะเต้นอะไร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  ล่ะเต้นอะไร
บรรยากาศพี่น้อง ปีนี้เรามองอันนี้เขาตัดออกเพราะว่าให้รถตู้มาจอดพี่น้อง รถตู้เข้าได้พอดีเลยแก๊บรถ
ดึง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 
ป้าพี่น้อง
แม่คะแม่
มึงดู
อะไร
น้ำไหม ฝนมาข้าวเดียว ตมเลย
ดึงดึงดึงอะไร
เอออีเลียมีรถที่ดีพี่น้องนะ
แก ดอกมันอยู่ไสนี่
บ้านเฮา
เอามาหลอกด้วยคำจะมา
อืม นี่พี่น้องมีรถที่ลีเนาะ
มันมีรถ
เนี่ย รถไปรถมาอันตราย
เออแล้วก็มาเอาหญ้าอยู่นี่แหละเนาะ เอาหญ้าในเด้อมันหนานั่น
<laughs> เกี่ยวหญ้าไปงัว
แม่ออกกำลังกายก่อน ลดความอ้วนก่อนเด้อ น้ำหนักเกิน
<laughs>
ลดความอ้วนไปเตะก้านคอคนก่อน
ออกกำลังกายพี่น้องคอยถือกล้องกับมันขาสามขาคนนี้คอยเมียก่อนทุกคนดิ
ทำไมไม่ใช้ไม้กันสั่น
ไม่กันสั้นมาตั้งว่าไรดิ
เอาโดดดูเอาเห็ดเป็นป่ะ
ยำแรงมากครับ
หนึ่ง
ภาพงามพี่น้อง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวยุ่งชีแหละพี่น้องเลย
ออกกำลังกาย
อืม
ไปแล้วแล้วแล้วมานี่มานี่ อ่ะ หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปดเก้าสิบ วิ่งมาหาแม่วิ่งมา เย้ เอานับใหม่นับใหม่นับใหม่เอากระโดดหนึ่ง
อืม
สองเอากระโดดที่ ทำไงกระโดด วิ่ง โอ้มันนาเก่งกว่าแม่อีก ดูดี วิ่งเร็ว
อันวิ่งมันกันสั้นนะเด้อพี่น้อง กิจกรรมย่ำแรง <laughs> มีความสุขพี่น้องเลย
วิ่งวิ่ง
เอาไปเอาไปทางนั้น
ใส่ชุดสวยจังเลยวิ่งอ่ะธรรมดาต้องใส่ชุดกีฬา
เออ เอาวันนี้เป็นวันที่ไม่ได้เตรียมตัวมาเนาะ เป็นวันที่แบบจับจูดเลย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
จักหน่อยอันโซลาร์เซลล์มันออกไฟมาแห่งสีงามเลยพี่น้อง
เอาระวังล้มระวังล้มหรือวิ่งแรง
พ่อกับเมียเนี่ยกำลังนำ
ดูไว้
สู่ไป
ขาปั่นเป็นปั่น
เออ
มากัน
ไม่แห้งเลย บรรยากาศหน้าบ้านงามๆพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นภูเขาภูเขาภูเขานี่หลายมุมเลยทางนี้กับมุมหนึ่ง ตรงนี้กับมุมสองรอบด้านเลย
วิ่ง วิ่ง
โอ้ย ค่อยเมียก่อนละพี่น้อง
อ่า
แต่มุมนี้สวยๆเลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปเห็นเมียนมันซ่านมันบรรยากาศ วิ่งกลับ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 เก่งครับพ่อ
โอ้ย คะแนนเกิดมากันคำมาก
ไฟนี่คือเรื่องสีงามครับ
ฮะ นวลก็เหนื่อย
หมดกัด
บ่แม่นเหนื่อย
ทำงี้ทำงี้พอสอนเร็ว
โอ้ยุงกัดเบิ่งแม่
เออ ตีขาแบบนี้ก่อน
นี่มันทายา
โอ้ ว้าวตัวมันโดนออกกำลังกายเนาะ
อุ้ย
นี่ทำอย่างนี้ได้ไหมสักยี่สิบทีแล้ว มานะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า
สอง
หก
สาม
เจ็ด
สี่
แปด
ห้า
เก้า
โอ้ทำเป็นอยู่นะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
พยายาม
วิ่ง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 
เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลย เดี๋ยวพ่อเอาใส่ออกไปข้างนอกอย่าลืมเอาขึ้นรถเด้อ เอาขึ้นท้ายรถเอาไปสูบ จักรยานน้าออยซื้อให้นั่นน่ะของน้าออยซื้อให้นั่นน่ะ โอ้โห
ออกกำลังกาย ปวดขาขาอ่อนนะพี่น้อง
ได้กำลัง
ขาอ่อน
ยามแรงมาเขาก็ออกกำลังกายคู่มือ
อืม
วิ่งวิ่งวิ่งแม่วิ่งนั่นวิ่งแบบนั้นเลยอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง อย่าไปนั่งพ่อเดี๋ยวมันหักไม่
โอ้ยเวอร์
วิ่งวิ่งวิ่ง
ปวดขา
อย่าไปอย่า
ฟาดหอบเลยไหม หอบเลย
หอบ คอยถึงไปอยากแล่นไงคอยย่างเอาก็ได้
เออ อืม หอบเลยเลยพี่น้องเลย
ออกกำลังกาย
แล้วว่าบ้าเพชรไม่ค่อยได้ออกนะ ออกแล้วก็หอบ ก็อยากให้พี่น้องเห็นนะ บรรยากาศภูเขา
ไปไปไป ไปกลับพี่น้องเนี่ย ไปเนี่ยนี่ ไปเนี่ยพี่น้อง กันสั้นขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ ฝูงนกฝูงนกฝูงนกนี่ละ โอ้ยภูเขาพี่น้องเลยโอ้ยดูไข่กันเลย แม่มันก็นี่ ทางนู้นก็ฝูงโอ้ ไปไปไป โอ้โหวันนี้บินโดรนด้วยนะครับมุมสูง บินโดรนโดรนของบ่าวเพชรนะครับโอ้ โดรนมุมสูง